ตามมึงเดินลงสนามมาแล้ว มึงเดินลงสนามมาแล้ว
ดีแล้ว
มึงวอร์มร่างกายอยู่
And Greg Anthony and guys, does watching these games take you back to your
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ตอนนี้มึง วอร์มร่างกายอยู่
Absolutely it does.
ตัวมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้เพื่อนแย่งบอลไม่ได้ว่ะตันแต่กูจะพลิกสถานการณ์ให้เราชนะได้เอง เดี๋ยวเข้าไป steal ลูก
To a championship season.
Yeah, it does bring up some great
กูวิ่งประกบกูวิ่งประกบกูวิ่งประกบวิ่งประกบไอ้ฟอส
Much has changed
มันเลข18
really has stayed the same.
แต่เบอร์มึงสวยมากเบอร์39
And he rushed that one, no doubt about it.
สุดยอด
Out of position, you could see the frustration.
กูขอบอลมาให้มึงชูด มึงชูดลงสุดยอดตันมึงสุดยอดมาก สุดยอด สุดยอดไม่มีใครสู้มึงได้อีกแล้ว
Open Red Raider.
คำพูดเหมือนมันไม่ลงเลย
To give it up.
มันลงมันลงมันลง
Tough
มันลงใช่มันลง
They switched conferences back in 2013 and they've always played.
โอ้รับไม่ได้
The Orange aren't shy about wanting
ส่งบอลมาให้ผมครับส่งบอลมาให้ผม ผมชูดลงแน่นอนครับ ผมว่างครับอุ้ยชอบโอ้โหทั้งชายชุดมึงโคตรสวยชุดลงด้วยทำไมอยู่ๆก็เล่นเก่งขึ้นวะกู
one of the elite college
เห็นมึงด่ากูบ่อยๆไงกูเลยแบบอยู่ๆก็เล่นบาสเก่งอะไร
สุดยอดเลยว่ะตัน
Good offensive
มึงเอากูไปแข่ง NBA ทำไมเนี่ย
And that one drops for him.
สุดยอดเลย
And that's the kind of lead pass we've come to expect.
ดีละ
ส่งบอลมาครับ ส่งบอลมาครับ เดี๋ยวมึงชูดชูดชูดอีกรอบ เออว่าสามแต้มเลยมาสามแต้มเลยสามแต้มเลย
Junior
นี่ไม่ใช่สามแต้มที่สองแต้ม แต่มึงชูดลงว่ะโคตรโหด
Right down through the net.
พอภาพออกแล้วก็แทรกใหม่มันดูชัดขึ้นเยอะเลยว่ะ
เอ้ยเยี่ยมเลยเพื่อน
And here's Miller to the
สุดยอด พวกเมื่อกี้มันต้องมีปัญหาชัวร์
Oh, and he lays it
โอ้เพื่อนกันไม่ได้
Assist.
ไม่งั้นเราไม่เสียแต้มเลย
Selfish basketball on the interior.
ดี
That's the kind of
ส่งบอลมาครับ ส่งบอลมา
coach loves to
ชุบชุบชุบไอ้ตันเล่นท่า เล่นท่า ชุดหลอกชุดหลอก แต่อันเนี้ยชุดจริง ๆ แต่ไม่ลง
And West pulls it down.
And really, despite that miss,
Yeah,
ลบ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 
they've had a solid start
ลบลบ
offensively.
กูบล็อกมันอยู่บล็อกไอ้ฟอสบล็อกไอ้ฟอสบล็อกหมายเลข18ประกบแน่นเลยประกบแน่นเลย เป็นปราการที่แข็งแกร่ง โอ้เพื่อนกันไม่ได้
His first shot of the game.
I don't know how in the world
มันกากวะ เนาะ
West gets
เออ มีมึงเก่งคนเดียว
Clear contact.
ถึงกูจะไม่รู้ว่าเพื่อนมึงมีตัวตนอยู่จริงๆหรือเปล่า
And doesn't allow it to affect the release. Well, for a long time, Syracuse has been a major player in college hoops. They've been a tough competitor since the 70s.
อู้ steal ลูกโอ้แม่งแม่งหลอกมึงได้ไงเนี่ยดันมึงโดนมันหลอกว่ะไม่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 
Here's Wolf.
บล็อก
And the
โอ้ตายแล้วมันชูดลงได้ไงเนี่ยอุตส่าห์บล็อกสวย
As you said with the Orange, they've been successful for
ๆส่งมาครับส่งมา สามแต้มเลยครับสามแต้มเดี๋ยวผมสามแต้มครับ
Program cornerstone.
ตันมันเมินมึงว่ะมันไม่ยอมส่งบอลให้มึง
Dave Bing for the Syracuse Orange. I mean, this Hall of Famer
สวยสวยๆไม่ลง
Orange and was dominant in his time.
มันปัดบอลออกครับ ฝั่งตรงข้ามปัดออกครับฝั่งตรงข้ามปัดบอลออก บอลลูกนี้ต้องเป็นของผม
Became an outstanding basketball program at Syracuse.
โดยกับผมมีนามว่ากัปตันปณิธานมัคคเชนจะชูดลูกนี้ให้ลงให้ได้ ลงสรุป
ดีดี โอ้
ผมขอโทษครับผมขอโทษ มันชูดลงครับ
And it's slammed in by Miller.
มีวิธีทำให้เทคในนี้มันสวยๆไหมเพราะว่าเทคในนี้มันโคตรกระจอกเลย
เออโหลดฟอนต์มา
Trailing by 2.
ไม่ใช่กูหมายถึงว่าแบบทำเอฟเฟกต์ให้มันสวย
เออมันมีแอนิเมชันอยู่
Here's Junior, defended by Miller.
เอ่ม อันนั้นมันแอนิเมชันไง
Pass to Dentmon.
แล้วทำยังไงให้มันสวยๆวะ
เออแบบว่ากรอบสวยๆแบบว่าสวยได้เหมือน
Sinks the
ในเนี่ยอะไรวะ
ใส่ขอบให้ตัวหนังสือเหรอ
Had a number of outstanding
เอ อ
stroke อะ
seasons and
ก็มา stroke อะ
highest tournament seed
โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
has been as a three, which is a
โอ้ อยู่ไหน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 
perhaps been higher at some point.
เรานำมันแต้มหนึ่งเรานำมันแต้มหนึ่งเราได้เปรียบมากๆมั้ง
To amass a pristine record when you go up against top teams.
บล็อกคนเดียวเลยบล็อก
I imagine it's a goal for the school to get a
บล็อก เอ้ยมันชูดหลอกว่ะ
in the near future.
โคตรมืออาชีพ
James
แต่จะ rebound แต่กู rebound ไม่ได้ ส่งมาครับส่งมาส่งมาครับส่งมาส่งมาผมเล่นคนเดียวครับผมเล่นคนเดียวผมเล่นคนเดียวโอ้ เรามีโอกาสชูดลูกโทษครับชูดลูกโทษชูดลูกโทษครับชูดลูกโทษ skip ครับ skip ชูดนิ่มๆครับนิ่มๆไม่ลงได้ไงเนี่ยโอ้ชูดสวยขนาดนี้ เอาใหม่ครับลูกลูกอีกลูกครับอีกลูก ลงไม่ลงเหรอเนี่ย
Good.
มึงชูลูกโทษไม่ลงเลยว่ะตา
Develop
อะไรเนี่ยใช้ได้เลย
our eyes. With every game he plays, he's maturing.
ส่งบอลมาครับส่งบอลมาผมเล่นคนเดียวพอครับ
Skills that take years for most players to master.
ส่งลูกมาครับส่งลูกมา
So the whistle blows on the shot.
โอ้ยผมล้มโอ้
Two free throws for contact there.
ยโอ้ย คนนี้อีกแล้ว
He's 0 for 2 at the line in this one.
มีปมอะไรเนี่ย
And the free throw, no good.
ชูลูกโทษไม่ลงเลย
You know, one thing that Syracuse has really contributed to basketball is their zone defense.
เอ้า เมื่อกี้พี่กดไม่เสร็จเลย
It's hard to watch a team play 2-3 zone and not think about Syracuse.
ครับ คุณตันชูดลูกโทษไม่ลงเลยครับผมขอโทษครับผมทำให้
As long as Boeheim has been the coach.
ทำไม่ดีพอ
โอ้
For a long time, it was a
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้
hallmark of the Orange.
ผมปุ่มผมมันเจ๊ง
Three zone forces teams to beat you from the outside as they crowd the paint.
ชั่วครู่ ผม กดไม่เสร็จ
The Orange made it success quickly on the shooters
โอ้ เราโดนนำแต้มหนึ่ง
those easy shots. Now, how about how he sets his man up there, runs it right into the screen,
ส่งบอลมาครับส่งบอลมาครับส่งบอลมา
and then gets the basket.
ส่งบอลมาครับฮัลโหลฮัลโหลส่งบอลมาครับฮัลโหล
Here's Nixon.
อุชุบอุชุบ
Junior. Sanders defending.
อุชุบอุชุบอุชุบ
Rejected by Dennis.
Oh.
And he gets it back.
โอ้โหโดนปัดบอลออกอ่ะโอ้โหเล่นอย่างนี้ใครอยากเล่นกับพวกนายเนี่ยไม่มีใครอยากเล่นกับพวกนายแล้ว
Manages to get the block on the way.
ส่งบอลมาใหม่ครับผมอยากเล่นอีกครับผมอยากเล่นอีก
The teardrop,
โอ้โหคุณเล่นคนเดียวเลยเนี่ยคุณ เล่นคนเดียวเลย
and so he earns a trip to the line.
ทำไมคุณไม่ให้ผมเล่นเลย
Officials saw the contact, and he'll shoot two.
นะ คุณเล่นคนเดียวเลย
That's on Dean.
เดิน เดินเดิน
It's his first trip to the line.
ชูดลงด้วยชูดเก่งกว่ากูอีกคราวนี้ แม่งขี้อวดว่ะ
อ้าวเฮ้ย
มันชูดเก่งกับมึงได้ไงเนี่ย
ตบตบมันเลยติต่อยมันเลย
มันเป็นเพื่อนร่วมทีมกู เลย
Here's Neely.
ไม่ถึงมันเป็น ฝั่งตรงข้ามกูก็ทำไม่ได้
Cans it from downtown.
จะต่อย ทีมทำไมเนี่ย
Not the biggest fan of that shot, but he had the space to get it off, so why not?
เอาเมื่อ กี้มึงถูกเอาไปนั่งเป็นตัว สำรองแป๊บหนึ่ง
โอ
I don't
้
มึงต้องไปพักไง
think there's any question about it, Carmelo Anthony
มึงปวดขาเมื่อกี้มึงปวดขา
Have a
เอ
มาต่อเนี่ยต่อ
player or two that could play at the next level.
ส่งบอลมาส่งบอลมากัปตันพร้อมแล้ว
Often they'll recruit players who will be great in college.
เนี่ยกดขอบอลรัวๆเลยกดขอ บอลรัวๆเลย
And a lot of their best players have stuck around for 4 years because of that.
ไม่รู้เพื่อน รำคาญหรือเปล่าแต่ มึงต้องชูให้ได้ ตัน เอ้ยมึงชูไม่ได้
Here's Junior.
เออลงสุดยอดดัน
Count that one. He's now just 4 for 10 from the floor.
ลูกเมื่อกี้สวยมาก
Yeah, you look at this kid, Junior, and he snuck away from home to play on the streets of New York, and he brings that grit and tenacity, plays hard and relentless.
หุยหุย steal อ้าว
Pass to Dennis.
บล็อกให้มันเล่นยากขึ้น
The second chance effort,
เจ๋งเจ๋ง
and the layup is good.
โอ้มันชูแต้มตาม
Yeah, coach's pet peeve there, no box out.
เรา แต่ผมจะ ทำการเสี่ยงครับ
Those are free points you're giving away.
ชู3 แต้มครับผม
You got to work harder on the glass.
เพียงแค่ให้ผมได้บอลครับ แล้วเสี่ยงชู3แต้ม 3แต้มสวยๆครับผมนิ่งๆครับไม่ลง
Junior.
ได้ไงเนี่ย
The miss by Junior.
เมื่อกี้ กดถ้าสวยขนาดนี้ทำไมไม่ลงอ่ะ
Syracuse trailing here.
บล็อกครับผมบล็อกครับผมบล็อก คุณ
Here's Wolf.
หมายเลข18ครับผมไม่รู้ชื่อคุณ
Pass to Dennis.
บล็อกครับบล็อกผมบล็อกครับผมบล็อก
Now Miller, covered by Junior.
บล็อกครับสกรีนครับสกรีน สกรีนสกรีนเดินตามครับเดินตาม
Here's James.
สกรีน สกรีนใส่
Down to 5 on the shot clock.
สกรีนใส่สกรีน ใส่
Now here's West.
สกรีนใส่ สกรีนใส่สกรีนใส่
For three.
สกรีนใส่
ตรงอะไรนะ
Some solid defense from Brett Thompson.
กูอยาก ใส่อ่าน
ใส่อะไรครับ
And guys, Junior is as raw of a player as they get.
ใส่
He didn't start playing organized ball until recently, but this
ใส่ ใส่ว่า
ทำไมมึง
program needs
ดีบอ
ชูดไม่ลงเลยเนี่ย
And you know, he only played his senior year of high school as far as basketball goes, but
ใส่ ภาษีประชาชน นะ มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
อ๋อ
that was enough to impress this coach to offer him a
ผมไม่ เข้าใจครับ
เออ
spot on the team.
แป๊บนึงครับ
And you can see the raw
พูดมาครับพูดมาพูดมา
แป๊บนึงนะ
athleticism and the skills are starting to come along nicely, too.
แป๊บนึงนะแป๊บ นึงนะ
Dennis can't hit.
เพื่อนครับเอามาใหม่ครับผมอยากชูดต่อครับผมอยากชูดอีก
Pass to Thompson. Junior right side.
เพื่อนบอกมึงจะชู้ตัวเลยตั้งไหน
And foul
โอ้กูตันครับ
ไหน
called as he misses and
กิ้งเลยกู
ถ้า
will shoot two free throws.
ใส่ขอบเพลงยังไงอะ
It's going to go on Miller.
อะไรขอบผิด
Well, you can see Junior's grit
อ๋อ
ขอบ
right there. His willingness to get physical, meet the contact, and
มันจะมีคำ ว่า stroke อะถ้า มึง
ไหน วะ
draw fouls.
มันจะ อยู่
That bodes well for his future and
ในหมวด แถวแถว แอนิเมชัน
actually bodes well for the present, too.
A nice job nailing the first of the 1 and 1, so he'll now have a second chance.
ของเทค เวลา พิมพ์มันจะมีตัวเลือก ให้มึงเลือกใช่ไหมล่ะ ข้างล่างอะข้างล่างช่องพิมพ์อะ
That's also good, so he hits both free throws.
Now Nelson
ชื่อว่าอะไรนะสโต
เออมันคือ Shadow หรือ Stroke ไม่รู้อันนี้กูจำไม่ได้
But it's off the mark.
แต่มันจะเป็นขอบอะ
First half of play.
กูมันมีแต่ไอเนี่ยอะไรวะ
Up by 9.
เออ อ่านมาทีละหมวดเลยเออเผื่อกูจะนึกออก
Location Advanced Outline
จบไปแล้วครับรอบนึงครับ
เฮียนเฮียนยิง